มาชมหาบเงินจ้ะ อันนี้จะเป็นหาบเงินเนาะค่ะ เรียกหาบเงินเพราะอะไร อันนี้เป็นปลาเงินค่ะ เป็นปลาสีเงิน ทองสุขใส่สีเงินเข้าไปในตัวปลาเนาะค่ะ และก็แต่งสีสันเป็นผลไม้ เป็นใบไม้ในตัวปลาเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นโทนสีชมพูค่ะ สีชมพูสลับกับขอบสีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีจุดลูกน้ำอยู่ตรงกลาง เป็นสีขาว มองน่ารักค่ะ ชมเพลิน ขอให้ทุกคนชมแล้วก็มีความสุขในชิ้นงานของทองสุขค่ะ หาบเงินค่ะ อันนี้หาบเงิน เดี๋ยวหาบทองให้ชมอีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ อันนี้เน้นหาบเงิน ขอให้ได้หาบเงิน หาบเงินเข้าบ้านก่อนนะคะ อันนี้คือหาบเงิน อันชิ้นงานนี้ค่ะ จะเป็นผลไม้ลูกใหญ่ๆ ในตัวปลา เป็นโทนสีเขียวค่ะ สีวันพุธสีเขียว สีมงคลเช่นกันค่ะ ทองสุขก็จะทำแบบสีสันสดใส แล้วก็สีหวานแหววด้วยค่ะ ทำหลายๆ สีหลายๆ แบบ เพราะว่าคนเราจะชอบไม่เหมือนกันเนาะค่ะ นี่กระเช้าหาบเงินเข้าบ้านค่ะ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวมาชมข้างล่าง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเนาะค่ะ ว่าเอาไปแล้วประโยชน์ต้องทำอย่างไร แล้วความหมายเป็นอย่างไร เอาความหมายก่อนค่ะ ความหมายคือ เป็นสิ่งดีๆ ที่ทองสุขเอามาประกอบใส่นี่ค่ะ อันนี้เป็นของเก่าอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ ไม้ไผ่ ใบตาลจั่งซี้ค่ะ หลายคนก็จะรู้จักเนาะค่ะ ว่าใบตาลต้นเพิ่นน่ะต้นใหญ่ แล้วก็ลูกก็เอามาทำขนมหวานกินได้เนาะค่ะ ส่วนไม้ไผ่ใช้ประโยชน์ได้มากมายหลายอย่างค่ะ นี่มาค่ะ ข้างล่างสุดเป็นลูกกระดิ่งค่ะ จะได้ยินเสียงลูกกระดิ่งอยู่เนาะค่ะ นี่เสียงลูกกระดิ่งดังเบาๆ ถึงอันเล็กแต่ใจใหญ่ ใจใหญ่ค่ะ ชื่อเสียงโด่งดัง ชื่อเสียงโด่งดังคือกระดิ่งค่ะ ส่วนดอกพิกุลทองก็คือเงินทอง ดอกรักก็คือความรักความห่วงใย ส่วนลูกปัดสีเงินสีทองก็คือเงินทองค่ะ ส่วนเจ้าปลาความหมายดีอยู่แล้วค่ะ ปลาตะเพียนทอง ความพากเพียรขยันหมั่นเพียรหาเงินหาทองเข้าบ้านค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเช้า กระเช้าเงิน อันนี้เป็นกระเช้าเงินค่ะ เดี๋ยวกระเช้าทองออกมาให้ชมค่ะ เอากระเช้าเงินมาให้ชมก่อนเนาะค่ะ เงินสวยๆ งามๆ ไปแขวนตรงไหนก็สวยงาม ถามว่าแล้วเราจะเอาไปทำอะไรได้ รู้ว่ามงคลแล้วใช่ไหมคะ เอาไปแขวนหน้าบ้านก็ดีค่ะ เอาไปแขวนหน้าต่างก็งาม เอาไปวัดยิ่งดีค่ะ ยิ่งดีเลย เอาไปถวายหลวงพ่อเนาะค่ะ เอาไปถวายวัด แขวนตามวัด เวลาคนผ่านไปผ่านมา ใครเห็นก็ชื่นชอบ แล้วก็โมทนาบุญกับเรา คนที่รับไปอะ คือตัวคุณเนาะค่ะ รับไป เราก็อธิษฐานบุญสิคะ บุญนั่นก็จะหนุนนำเฮา เป็นบุญ เป็นบุญต่อๆ กัน อีกอย่างค่ะ อีกอย่าง เอาเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึก ซึ่งเป็นคุณค่าทางจิตใจเนาะ เพราะว่าคนทำก็ทำด้วยใจรัก ก็เลยอยากมอบสิ่งดีๆ ให้คนที่รับไปแล้วก็ไปฝากคนที่ เพิ่นชื่นชอบในชิ้นงานของเรา หรือคนเฒ่าคนแก่สมัยเก่า ถามว่าเพิ่นชอบ ทองสุขก็อยู่ในยุคนั้นเหมือนกัน เราอยู่กับต้นไม้ธรรมชาติสีเขียว ก็จะมีความอบอุ่นย้อน เราจะคิดถึง ถามว่าคนอายุมากนี่จะจำเรื่องราวในอดีตมากกว่าเรื่องราวปัจจุบัน เรื่องราวแต่ละวันจะจำบ่ได้เด้อค่ะ แต่เรื่องราวในอดีตจะย้อนไป จะเกิดให้มีความสุขอะ คิดไปถึงแล้วจะมีความสุข นี่คือ หนึ่งคือใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็สองเป็นสิ่งมงคล สามเป็นคุณค่าทางจิตใจ เป็นการอนุรักษ์ด้วย ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่มารับชม ขอบคุณมากๆ ค่ะ